สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพ่อพงจะพามาเก็บอ่านี่ครับ เมล็ดบัวดินนะครับเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อนะครับนี่ครับตอนนี้มันแก่แล้วครับ พ่อพงก็จะเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อบัวดินนี่จะเป็นดอกไม้ที่พ่อพงชอบมากครับ นี่ครับ มันจะสวยในช่วงหน้าฝน มันสามารถขยายพันธุ์ได้ อ่า โดยหัวก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีเหลืองขมิ้นนะครับนี่ครับ นี่สีเหลืองขมิ้นนี่ครับแบบนี้ครับ ที่เป็นสีเหลืองขมิ้นนี่ก็คือจะสามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดได้นะครับแต่ว่าสีอื่นนี่จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดไม่ได้ครับเดี๋ยวตามพ่อพงมาเก็บเลยนะครับ นี่พ่อพงเก็บแล้วพ่อพงก็จะเอาไปตากไว้ให้มันแห้งสักหน่อยก่อนนะครับแล้วก็จะเอาไป หว่านไว้ที่สวนโน้นครับ ขยายไว้เยอะๆนะครับ มันจะได้สวยๆ นี่ครับบางฝักมันก็แตกแล้วนะครับ มันแตกมันแก่จนมันแตกเองครับ บัวดินสวยๆเวลาหน้าฝนมาเนี่ยก็ แถวบ้านหน้าบ้านพ่อพงเนี่ยนะครับก็มีเยอะพอสมควรครับ ผมจะให้ดูเมล็ดมัน นี่ครับ นี่ครับ เมล็ดบัวดินครับ อันนี้จะอยู่บนดาดฟ้านะครับ นี่ นี่นะครับ ผมจะเก็บ ถ้าลูกไหนมันเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็เก็บ นี่ครับ นี่ครับแบบเนี้ย แบบเนี้ยเก็บได้เลย ครับ นี่ครับ ค่ำแล้วครับ ตะวันจะเริ่มตกดินแล้ว นี่ครับ คนงานเขาเทปูนฟุตบาทก็ยังไม่เลิกงานกันเลยครับ บรรยากาศหน้าบ้านพ่อพงครับ ก็จะเลอะๆหน่อยครับ ช่วงนี้เขาก่อสร้างกำลังทำฟุตบาทครับ นี่ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ